วันนี้เรามาอยู่ในเกม Plants vs Zombies นะฮะ โอเค รอมันโหลดเสร็จ ภาคแรกนะฮะ ซึ่งก็เล่น น่าเสียงดังนะเนี่ย ก็เล่นไป เยอะแล้วนะฮะ จบไปแล้ว แล้วก็ได้ล็อกไอ้นี่แล้ว นี่ต้นน้ำต้นไม้ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจเงินข้างล่างนะฮะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะ no hack นะฮะ ผมไม่ใช่ใช้โปรนะจริงๆ เป็นไง ผมไม่ได้ใช้โปรนะฮะ คุณไม่ต้องสนใจข้างล่างนะ มันเป็นแค่ภาพลวงตานะฮะ ต้นไม้ปลูกต้นไม้ หอยเก็บหน่อย เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ โอเค รดน้ำรดน้ำ รดน้ำรดน้ำไป ไหนต้นไหนไม่ได้กินน้ำ โอเค ตอนนี้อยากฟังเพลง ต้นนี้ก็เหมือนกัน ยังไม่ได้กินน้ำ ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้กิน แป๊บหนึ่ง จัดการในตัวกินน้ำยังไม่อิ่มเนี่ย อิ่มยัง เรามาหาตัวที่ฟังเพลงก่อน โอเค ไอ้ตัวนี้ไม่ได้กิน โอเค โอ้ยน่าใช้ตังค์เยอะไป โอ้ไม่ได้การสเปรย์เยอะจังเลย โอเค โอ้ย โคตรเยอะเลย ซื้อเพิ่มก่อน ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ไม่เห็นเงินอะไรทั้งนั้นนะ ผมซื้อได้อยู่แล้ว เพราะผมเก็บตังค์เยอะนะฮะ โอเค ไอ้นี่ แล้วก็ ตัวนี้ ครบแล้วใช่ไหมทางนี้โอเคต่อไปเห็ด เห็ดก็มีเยอะอยู่ ตัวนี้ ตัวสเปรย์ มีพืชน้ำแค่ตัวเดียวเอง อิ่มน้ำกันยังยังไม่อิ่ม เนี่ยครึ่งคลิปเนี่ยหมดเวลาไปกับการรดน้ำต้นไม้เนี่ย Come on จะได้ไปเล่น เร็วรีบๆโอเคฟังเพลง มากิน น้ำโอ้ยอันนี้ เสร็จยังเสร็จยัง4ตัวข้างบนไอ้นี่แล้วนะ เหลืออีก3ตัวข้างล่าง เออ โอ้ยยังไม่อิ่มน้ำกันอีกเหรอเนี่ย โอเคนี่เอาละ โอเค จะเอาอะไร2ตัวนี้ น้ำแข็งกับโอเคอันนี้น้ำแข็งกับอันนี้ โอเคไป เรามาเล่นโหมด Adventure กัน อ่ะ อันแรกเนี่ยผมเล่นจบไปแล้ว ด่านบอสตรงนี้ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวมาเล่นด่านนี้ก่อนจบคลิปดีกว่า แต่ว่าไปเล่น Adventure 2 ก่อน โอเค ตอนกลางคืนเราต้องใช้ เห็ด ดาบจิเต้ไปด้วย เอาตัวนี้ ตัวเลม มันมีตัวนี้ เอาเห็ดระเบิดไป แล้วก็ ตัวไหนก็ เอาที่ดูดแม่เหล็กไป มีหลุมศพด้วย ทำลายหลุมศพเลย แต่ผู้ชมคนจะสงสัยนะคะว่า ทำไมข้างบนทำไมมันได้พอเก็บดวงอาทิตย์หนึ่งมันได้ถึงพันเลยนะคะ มันคือบั๊กของเกมนะฮะไม่ต้องไปถือสาอะไรมากมันคือบั๊กของเกมนะฮะ no hack นะฮะ no pro ด้วย ดูจากเงินข้างล่างก็ไม่น่าใช่โปรแล้วแหละ โอเคตรงนี้มาเอาพี่เต้ไปก่อน ทำลายหลุมศพให้หมด ในคลิปในของจริงเนี่ยเสียงอาจจะเบาแต่ในคลิปน่าจะดังอยู่นะเนี่ย โอเคไปสิครับ เอาพี่เต้ เอาเงินมา พี่เต้พี่เต้ ตัวด้านล่างรอก่อนเดี๋ยวรอพี่เต้ก่อน มาเร็วสิพี่เต้ ตัวนี้เอาวางตรงกลาง พี่เต้วางเยอะๆเลย เล่นสัก3ด่านพอแล้วค่อยไปเล่นด่านบอส และเล่นสัก2ด่านดีกว่า3ด่านไม่น่าไหวก็เพราะว่าแบตน้อยมากๆ ไฮเวฟกำลังจะมาเวฟใหญ่ เอาพี่เต้น้ำแข็งไป มาแล้วมาแล้ว นี่ ดึงหมวกมันออกมา นั่นแหละ ไป เอาแม่เหล็กดูดมันเลย เงียบอยู่นี่เพราะว่า ตั้งใจวางให้มันครบนะฮะ เอาตัวอะไรวางดี เอาตัวนี้ดีกว่า กระเทียม กินกระเทียม กระเทียมวางไว้ข้างหน้า เวฟสุดท้ายจะใช้เจ้านิวเคลียร์เห็ดนี่ ท้ายเวฟมาอีกแล้วเวฟสุดท้ายมา มาเยอะไหมมาเยอะไหมจะได้ใช้ เดี๋ยวให้มันมาเยอะก่อน บูมโอ้โหบูมทีเดียวชนะเลย โอ้ด่านแรกไปแล้ว ด่านที่สอง เอาพี่เต้มาเติม นี่ เห็ดระเบิด ไม่เอาแม่เหล็กดีกว่าไหม ไงดี เห็ดระเบิด เอาแม่เหล็กดีไหม ไม่เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ก็ได้นี่ โอ้โหศพอย่างเยอะเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มาเล่นเกม Plants vs Zombies นะฮะ คิดอะไรไม่ออกละเกม หรือจะอัด Roblox ดี เดี๋ยวขอคิดก่อน ขอค่อยคิดก่อนว่าจะอัด Roblox ไหม ข้างบนพี่เต้ไป วางผิด ไม่รู้เป็นอะไรมือมันชอบไปกดวางจุดที่ผิด ตรงนี้จะวางเห็ดมันก็กลับไปวางที่อื่นแทน ข้างล่างข้างล่าง ออกวาง โอ้ยข้างล่างนี่เอาพี่เต้น้ำแข็งไป มี3เวฟเลยเหรอ ในคลิปก็อาจจะเงียบหน่อยนะฮะเพราะว่า ตั้งใจเล่น เนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดนะฮะก็เล่นไปเถอะไม่เป็นไรหรอก โอ้ย โถเอ้ยแบตมันขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เอาแค่ด่านนี้พอละมั้ง3เว็บน่าจะนานนะเนี่ย แค่ด่านนี้แล้วก็ด่านบอสเลยไปเล่นด่านบอส เฮ้ยอยากกินโอเค เว็บแรกมาแล้ว เว็บแรก easy นะ โอ้ โอ้ มีประตูแต่ไม่ได้กันเพราะไอ้นี่มันโยบนหัวไม่ได้โยตรงประตู ก็โชคร้ายที่เอาประตูมาเนาะ วางวอลนัทไว้ตรงกลาง เวฟที่2 เว็บสองขี้เกียจเอาระเบิดไป ตูม โอเคนะฮะ เมื่อกี้ไปเงียบไปบอกให้น้องเนี่ยเบาเสียงหน่อย โอ้โห เปิดซะเสียงดังเลยเล่นโทรศัพท์ โอเค ตัวนี้มา นักฟุตบอล อเมริกัน ใช่เหรอวะ แต่อึดนะ จริงอึดมาก เฮ้ย มันขาดไปไกลๆโอเคตาย วางไว้ก่อนเลย ทุกอย่างราบรื่นดี โอเค ไม่มีตัวไหนบุกเข้ามาได้ อ่ะเรียบสุดท้าย ถึงเวลาเอานิวเคลียร์ลง บูม โอ้ยไม่ถึงข้างบน ข้างบน ข้างบน ทำลายมัน ทำลายมัน เหลือ2ตัว โอเค ตัวสุดท้าย โอเค ไปเล่นบอสกันเถอะ Let's go ไป Adventure หนึ่ง หลังคา มาเริ่มกันเลย ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ โอ้เท้ายักษ์มาแล้ว มาเริ่มกันเลย แต่หลอดข้างบนมาต้องให้หลอดต้องยิงให้หลอดข้างบนมันเหลือ ต้องยิงให้หลอดข้างบนมันเต็มนะฮะถึงไอ้หุ่นยนต์ยักษ์นี่จะตาย วางไป พี่เต้มาแล้ว ข้างบน อุ้ย เอามา พี่เต้ทำได้ไม่ต้องกลัว มาแล้ว อะไร ไฟเอาน้ำแข็งไปและตามด้วยไฟอันนี้ โดนไปเยอะๆโดนไปเยอะๆจะได้ตายเร็ว หัวเหล็ก โอ้โหเหล็กสองตัวเลย ยากแล้วยากแล้ว มันต้อง ต้องโฮโลมาอู ไม่พูดเลยวะ โอเคต้องแตงโมจะช่วยได้ทุกอย่าง อุ้ยเยอะเกินเยอะแช่แข็ง เอาไฟเอาน้ำแข็งไป อย่าเพิ่งไปขอเยอะๆนั่นแหละ มันปาของใส่แน่ๆเลย เอ้ย มาเอาตัวไหนไปมาเอาตัวไหนไป โอเคเอาแตงโมไว้ตรงนี้ เอาไปไม่เยอะมาก อุ้ย เยียน แช่แข็งมุ้ยแช่แข็งไม่ได้ เอานี่ไปกิน โอ้ยไอ้นี่ขอในรถนี่หมั่นไส้ ไม่ต้อง เอาอะไรเอาอะไร ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอารัวๆเอาใส่มาเลย เออ นี่มันปารถใส่แน่ๆมันปารถใส่แน่ๆเยอะขนาดเนี้ยอย่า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 โอเคโอเค โอ้ยดีนะมันเอากระถางเปล่าไป2 อันไม่เป็นไร แล้วก็ตัวนี้อีก1 ตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งต่อไปมันต้องปารถใส่เชื่อสิ โอ้ยโอ้ยตัวยักษ์ตัวยักษ์ตัวยักษ์มันไส้อันนี้ ไม่ต้องไป อะไรอะไรมาสู้อะไรสู้ แช่แข็ง เสียตัวยักษ์ตายแล้ว เหลือครึ่งหลอด นั่นไงว่าแล้วโอ้ย มันปลาใส่ เร็วๆๆกระถางจงมา โอ้ย โอเครถพังแล้วเฮ้ยไอ้นี่ขอมันไส้ อึดดีอ่ะมาอีกกูก็มาอ่ะอ่ะ เออ นี่มันไส้ว่ะ อุ้ยมันเหยียบด้วย มันจะพังแล้ว ยิงมันยิงใส่มันปาใส่มันเลย มันเอาอะไรมา เอานี่ไป เอารัวๆเลยจัดการมัน เออนี่โอ้ยนิดเดียวเอง ขอร้องอย่าทำอะไรปารถใส่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไป ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเยอะ ต้องแช่แข็งไอ้ตัวนี้ หรือไม่ก็เอาพริกใส่ไปเลย โอ้ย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 ออกไปโอ้ย ไหนที่จะเอาอะไรมา เอาอะไร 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 โอ้ น้ำแข็ง ชอบ ชอบ เอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆ ตาย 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 ตายสักที เอ้ย แมน ไม่ตาย มันไม่ตายง่ายๆ โอ้โห นิดเดียวก็เหยียบ โอ้ เอาพืชไปสองตัว เลือดมันเหลือนิดเดียว สู้ๆ ต้นไม้ โอ้ย มาแล้ว มันลุมมาแล้ว แกทำอะไร แกทำอะไร แตก นั่นแหละ นั่นแหละ พัง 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 นั่นแหละ ชูธงขาวซะ นั่นแหละ perfect Yes sir โอเคนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็มาเล่นเกมนี้เฉยๆนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะฮะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย